สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงคนเกิดเดือนกันยายนค่ะ เรามาเปิดไพ่พรหมญาณดูกันว่าของขวัญปีใหม่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะส่งมาให้คนเกิดเดือนกันยายนของขวัญปีใหม่ของคุณคืออะไรค่ะ ดวงอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวง ใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดี ก็อย่าเก็บเอาไปใส่ใจค่ะ แม่หมอผิดพลาดสิ่งใดไป ขอทุกคนให้อภัยด้วยค่ะ มาค่ะ เรามาเปิดไพ่พรหมญาณ ดูกันว่าของขวัญปีใหม่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณคืออะไรค่ะ แม่หมอขออนุญาตคนเกิดเดือน กันยายนทุกคนเปิดไพ่พรหมญาณค่ะ ไพ่พรหมญาณบอกด้วยค่ะ <coughs> บอกด้วยค่ะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรกับคนเกิดเดือน กันยายนค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรค่ะใบแรก <coughs> เทพจันทร์ค่ะ ใบแรกเทพจันทร์ อ่อนหวาน อ่อนไหว น่ารัก คนน่ารักสดสวยสวยงาม น่ารัก น่าเอ็นดู กิริยาท่าทีก็น่ารัก พูดจา ก็น่ารัก น่าเอ็นดูนะคะ อ่อนไหวใจอ่อนขี้สงสาร สับสนลังเล เฉลียวฉลาด มีความรับผิดชอบค่ะ ชอบศึกษาเรียนรู้ ฉลาด มองการไกล แก้ปัญหาต่างๆได้เก่ง เฉพาะหน้าได้เก่ง แต่เป็นคนที่อ่อนไหว โอกาสตัดสินใจผิดพลาดได้ค่ะ สับสน อ่อนไหวลังเล กลัวการสูญเสียพลัดพราก ใบที่สองค่ะ พระแม่คงคาค่ะ ใจดีใจกว้าง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้ให้ผู้เสียสละค่ะ มองการไกล คิดอ่านกว้างไกล ไปในอนาคตข้างหน้า เป็นคนที่เข้าใจยากค่ะ อ่อนไหวเข้าใจยาก ไม่สามารถเข้าถึงความรู้สึกนึกคิดของคุณได้ค่ะ ใบที่3โมลาค่ะ ยับยั้งชั่งใจให้มีสติค่ะ ความสุข ความน่ารักสดใส การดูแลเอาใจใส่ ไพ่อยากจะบอกว่า อะไรคะไพ่ว่าเนี่ยค่ะ วิตกกังวลคิดตัดสินใจต้องเลือกต้องคิดต้องตัดสินใจต้องทำอะไรสักอย่าง สับสนลังเลคิดไม่ได้แก้ไม่ตก วิตกกังวล แล้วก็เหมือนว่า ยังเหมือนจินตนาการกว้างไกลมองการไกลค่ะ เป็นคนเฉลียวฉลาด ความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า คาดการณ์ข้างหน้าค่ะ วิตกกังวล ให้มีสติคิดพิจารณาต่างๆให้รอบคอบ คิดจะทำอะไรยับยั้งชั่งใจค่ะ เหมือนมีความทุกข์ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ ทุกข์กับคนรอบข้าง วิตกกังวล คนใกล้ชิด การดูแลเอาใจใส่ แล้วมีความวิตกกังวล แล้วปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรคะ ปัจจุบันคนเกิดเดือนกันยายน <coughs> เป็นอย่างไรคะ ใบแรกค่ะ เทพพระอาทิตย์ค่ะ เริ่มต้นที่ดี เริ่มต้นชีวิตที่ดีค่ะ สิ่งดีๆ ความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรือง สติปัญญา รอบรู้แตกฉาน ความมุ่งมั่นปรารถนา ความสำเร็จ สิ่งต่างๆ มานะพยายาม ในการกระทำให้สำเร็จ ความปรารถนา ความเจริญรุ่งเรือง ความสำเร็จ ความช่วยเหลือ ใบที่สอง พระพายค่ะ ความวุ่นวายสับสน สับสน คิดไม่ได้แก้ไม่ตก ทำให้วุ่นวายสับสน สับสนลังเล อารมณ์แปรปรวน พระแม่อุมาค่ะ ความกล้าเก่ง มานะพยายาม มุมานะ มีพลังความรู้ความสามารถ <coughs> นักปฏิรูปเปลี่ยนแปลงค่ะ การเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเองสู้บุกเบิก กล้าลุยกล้าเสี่ยง กล้าไปข้างหน้าค่ะ พระพรหมฤาษีค่ะ ความเฉลียวฉลาดสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลทั้งผู้ใหญ่ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความสำเร็จที่ทำอะไรก็สำเร็จ ผู้คนเอ็นดูเมตตาให้การช่วยเหลือ พระนางสุรัตวดีค่ะ ความเก่งความมีความรู้ความสามารถความสำเร็จ ปัจจุบันนี้ เริ่มริเริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นชีวิตที่ดีความสำเร็จรออยู่ความมุ่งมั่นปรารถนาค่ะฝ่าฟันอุปสรรค ความ สติปัญญาความเฉลียวฉลาดเนี่ยค่ะเริ่มต้น คิดสิ่งใหม่ๆ ความสำเร็จรออยู่ระวังใจร้อนวู่วามแล้วก็มีความ วุ่นวายสับสนวิตกกังวลนะคะ แก้ไขสิ่งต่างๆไม่ได้ทุกอย่างแปรปรวนเปลี่ยนแปลง ยังไม่หยุดนิ่ง การแบกรับภาระปัญหาของคนอื่นคนรอบข้าง ความวิตกกังวล มีความมุ่งมั่นจะทำอะไรต่างๆก็ต้องแก้ไขอยู่ตลอดเวลาค่ะการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขกำลังเผชิญความ ต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค ความเก่งกล้าสามารถให้มีสตินะคะคิด การก้าวไปข้างหน้า ระวังความดื้อรั้น เชื่อมั่นในตัวเอง กล้าแกร่ง โกรธง่าย ใจร้อนความควบคุมเผชิญอุปสรรคปัญหาที่ต้องต่อสู้ค่ะแต่เป็นคนที่พร้อมที่จะสู้กับสิ่งต่างๆ กล้าเสี่ยงกล้าลุย พัฒนาตัวเองปรับปรุงแก้ไขในทุกๆเรื่องไม่ยอมแพ้ค่ะไม่ยอมแพ้การต่อสู้ด้วยความเฉลียวฉลาด แล้วก็ใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถของคุณนี่ค่ะแก้ไขปัญหาอุปสรรคกับสิ่งที่เผชิญที่เสี่ยงที่กล้า ลุยกล้าเสี่ยง และสำเร็จค่ะเพราะเป็นคนเก่ง ไม่นี้ค่ะ แก้ไขปัญหาต่างๆด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถมีผู้คนช่วยเหลือ ความเจริญก้าวหน้า ทุกๆด้านค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ ของขวัญปีใหม่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คืออะไรค่ะมาดูของขวัญปีใหม่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะได้ของขวัญปีใหม่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คืออะไรค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้อะไร ใบแรกค่ะ หนุมานค่ะ บุกเบิกสิ่งใหม่ๆ กล้า ความเก่งกล้าสามารถ ความรอบรู้ระวังความดื้อรั้น รันทุรังนี่ค่ะ ทำอะไรต่างๆด้วยความบุ่มบาม ไม่รอบคอบนี่ค่ะ จะทำให้โอกาสผิดพลาดได้ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเตือนนะคะ ว่าให้รอบคอบการบุกเบิกลุยกับสิ่งต่างๆ เพื่ <coughs> อต้องการความก้าวหน้า ความสิ่งที่ดีกว่าเก่าที่เพิ่มขึ้น ให้รอบคอบค่ะ <coughs> เพราะเป็นคนดื้อรั้น กล้าเสี่ยงเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่รับฟัง ไม่สนใจผู้อื่นอย่างเงี้ยค่ะ ให้รอบคอบคิด เก่งกล้าสามารถอยู่ค่ะ พร้อมที่จะสู้เก่ง ต่อสู้บุกเบิกแต่ให้ระวัง ความรอบคอบคิดตึกตองให้ดีๆก่อน ค่ะ มองกว้างๆค่ะ แม่น้ำ มองไปข้างหน้า กว้าง คิดมองการไกล พินิจพิจารณา เป็นคนที่ใจกว้างใจดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับผู้อื่น ความสำเร็จอยู่ข้างหน้า ความรับผิดชอบ ผู้เสียสละค่ะ เสียสละ ผู้ให้ ใจดีใจกว้าง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับผู้อื่น เห็นอกเห็นใจผู้อื่น แล้วเป็นคนที่คิดกว้างไกล การไกล <coughs> แล้วคนอื่นก็เข้าใจคุณได้ยากค่ะ เป็นคนคิดอ่าน ไม่สามารถเข้าถึงความรู้สึกคุณได้ เพราะจินตนาการมีความคิดก้าวหน้าข้างหน้า ที่ แปลกแตกต่าง พระแม่ธรณีค่ะ ความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญแข็งแกร่งต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆได้ ความเด็ดเดี่ยวมั่นคงมุ่งมั่นเนี่ยค่ะ เทพบุตรยุติธรรมค่ะ พินิจพิจารณาตึกตองใคร่ครวญด้วยความรอบคอบ คิดตัดสินใจแก้ไขต่างๆ ให้มีสติ แล้วคุณก็เป็นคนที่รอบคอบอะค่ะ ความเก่ง ความแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้กับตนเองและคนอื่นได้ ผู้รอบรู้แตกฉาน <coughs> เฉลียวฉลาด ความยุติธรรม และสิ่งที่คุณเผชิญอยู่เนี่ย ความเข้มแข็งอดทนเด็ดเดี่ยว แต่ข้อเสียคือระวังการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวเก่งกล้า เก่งกล้ากล้าแกร่ง โอกาสผิดพลาดได้ด้วยค่ะ เก่งเก่งมากเกินอะไรเงี้ยค่ะ ขาดความรอบคอบ ระวังค่ะ การตัดสินใจผิดพลาด แล้วให้พินิจพิจารณาตรึกตรองใคร่ครวญด้วยความรอบคอบ พระกฤษณะค่ะ ความนิ่ง พัก ของขวัญปีใหม่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความสำเร็จ ความมุ่งมั่น ความก้าวหน้า อยู่ข้างหน้า แต่เพียงเหมือนมันสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอก ไพ่จะบอก สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกนะคะว่าให้รอบคอบ การบุกเบิกริเริ่มสิ่งใหม่ๆ กล้าเสี่ยง กล้าลุยความ ริเริ่ม เป็นคนที่ ไม่ยอมแพ้ เก่งกล้า กล้าเสี่ยงเนี่ยค่ะ ในสิ่งต่างๆ ให้รอบคอบค่ะ โอกาสตัดสินใจผิดพลาดได้ ให้มองกว้างๆ มองการไกล แล้วก็เผื่อนความสุขุมรอบคอบของคุณนะคะ แก้ไขปัญหาต่างๆ และพบความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า ตอนนี้รู้สึกจะนิ่ง นิ่ง พักผ่อน การอยู่สมถะ ต่อสู้แก้ไขด้วยค่ะ การอดทนต่อสู้จนกว่าจะประสบผลสำเร็จ เป็นคนอดทน แล้วไพ่อยากบอกอะไรอีกค่ะ ของขวัญปีใหม่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเนี่ยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณมาบอกให้รอบคอบ แล้วคุณเป็นคนใจกว้าง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใจดี มีเมตตา การมีเมตตา มองการไกล คาดการข้างหน้า สำเร็จรออยู่ข้างหน้า หลังจากต่อสู้ฝ่าฟัน พินิจพิจารณาสิ่งต่างๆ ด้วยความรอบคอบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรค่ะ บอกไพ่แนะนำ ไพ่บอกด้วยค่ะ แนะนำด้วยค่ะ พระอินทร์ค่ะ ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ หลังจากฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆ การต่อสู้ การฝ่าฟัน ความเหน็ดเหนื่อย ใช้ความมุมานะพยายาม เหน็ดเหนื่อยต่อสู้แล้วก็สำเร็จ กับสิ่งต่างๆ ด้วยความรู้ความสามารถ ประทานพละกำลัง สิ่งดีๆ สิ่งยิ่งใหญ่ ความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองอะค่ะ พละกำลัง สติปัญญา ความเฉลียวฉลาด ความรอบคอบ ความ คิดอ่านที่ดี มีความฉลาด พระนางสุพรรณมัจฉาค่ะ พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลค่ะ ปกป้องคุ้มครอง ดูแล อยู่ตลอดเวลา การเอาใจใส่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครองช่วยเหลือ เอาใจใส่ทำให้สุข มีความสุข ความน่ารักสดใส การดูแลเอาใจใส่ห่วงใย พญาสุครีพค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรอีก พระทักษะค่ะ ไพ่อยากจะบอกว่าความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่จะได้มาต้องอดทนต่อสู้ฝ่าฟันเหน็ดเหนื่อยด้วยความรู้ความสามารถนี่ค่ะ การใช้ความมุมานะพยายามแบกรับภาระหน้าที่เป็น ต้องอดทนนะคะ เหนื่อยมากแล้วก็ได้การยอมรับกับผู้คนรอบข้าง ผลักดันให้ประสบผลสำเร็จความเจริญก้าวหน้ารออยู่ต้องเหน็ดเหนื่อยก่อนต้องต่อสู้ฝ่าฟัน อย่าบูมบามอย่ารีบร้อนใจร้อนให้รอบคอบ <coughs> กับสิ่งต่างๆ เพราะคุณเป็นคนกล้าลุยกล้าเสี่ยง สิ่งใหม่ๆ ตลอดเวลาแล้วการดูแลเอาใจใส่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลเอาใจใส่ คุ้มครองความช่วยเหลือคุณก็ได้รับการช่วยเหลือจากผู้คนรอบข้างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้คุณเนี่ยค่ะฝ่าฟันอุปสรรคริเริ่มลงมือคิดค้น ค้นคว้าค้นพบสิ่งใหม่ๆกระทำอะไรใหม่ๆท้าทายความรู้ความสามารถของคุณนะคะ การสร้างชีวิตสร้างริเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างสิ่งใหม่ๆ แต่ด้วยความรอบคอบ คิดตรึกตรองให้ควรให้ดีๆที่จะทำอะไรก็สำเร็จอยู่ค่ะแต่เหนื่อยช่วยเหลือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือให้การช่วยเหลือดูแล เหมือนเตือนค่ะให้รอบคอบ ใบแรกก็เนี่ยค่ะ ความอ่อนไหววิตกกังวลให้มีความรอบคอบคิดพินิจพิจารณาต่างๆเพราะคนอื่นคนรอบข้างคุณไม่เป็นคนเข้าใจยากคุณนะคะเป็นคนเข้าใจยากเข้าใจใครได้ยาก อ่านเดาใจได้ยากเลยค่ะจะเป็นคนใจกว้างกว้างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือ จิตใจดีแล้วก็ยับยั้งชั่งใจคิดพิจารณาสิ่งต่างๆให้รอบคอบ ถ้ามองทางเตือนอีกด้านก็คือให้ระวังความใจดีช่วยเหลือผู้อื่นจนตัวเองเดือดร้อน ระวังความอ่อนไหวใจอ่อนขี้สงสารนี่แหละค่ะ การ อ่อนไหวกับสิ่งต่างๆได้ง่ายค่ะช่างคิดช่างฝันอ่อนไหว แล้วสำเร็จมันจะช้าแต่ว่าต้องเหน็ดเหนื่อยฝ่าฟันความอดทนมีการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นอยู่ตลอดเวลาออกจากปัญหาการต่อสู้อุปสรรคต่างๆเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กำลังใจอะค่ะการต่อสู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลเอาใจใส่ให้ฝ่าฟันอุปสรรคหลังจากเหน็ดเหนื่อยก็จะประสบผลสำเร็จอันยิ่งใหญ่ค่ะ ค่ะพระอินทร์ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ และสิ่งที่มุ่งหวังคิดตัดสินใจต่อสู้ ในการจะกระทำต่างๆนี่ค่ะ จะสำเร็จสมหวังไหมคะ ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ไหมคะ สมหวังไหมในสิ่งที่จะต่อสู้ฝ่าฟัน เหมือนไพ่บอกเหมือนกำลังมีอุปสรรคปัญหาต้องต่อสู้ต้องแก้ไขฝ่าฟัน ไปด้วยความคิดให้รอบคอบแล้วฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ไหมคะ สำเร็จไหมฝ่าฟันไปได้ไหมคะ ใบแรก พระโคนนทิค่ะ อดทนเหน็ดเหนื่อยภาระมาก รับผิดชอบแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ ทุกอย่างมันต้องเป็นอย่างนี้ค่ะ ต้องรับผิดชอบหนักเหนื่อยก่อน อดทนรอคอยความสำเร็จสมหวังสิ่งตอบแทน ต้องใช้เวลา ช้าๆแต่มั่นคงค่ะ ให้รอบคอบ สำเร็จไหมคะ ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ไหม สำเร็จ สำเร็จนี่ค่ะ ก็ดีค่ะ สำเร็จความพระพิรุณค่ะ ความร่มเย็น ค้นพบสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นค้นคว้า ค้นพบความอัจฉริยะ สำเร็จไหมคะ พระกฤษณะค่ะ พระเทวฤาษีค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุ้มครอง <coughs> ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งผู้ใหญ่เมตตาส่งเสริมในการเรียนรู้ศึกษา คุณต้องศึกษาเรียนรู้สิ่งต่างๆ ให้เข้าใจแล้วคุณเป็นคนที่เก่งค่ะ ใช้สติปัญญาความสามารถอดทนฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ ผู้คนช่วยเหลือ ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพียงแต่จะสำเร็จต่อสู้ได้ค่ะ หนักเหนื่อยหน่อย อดทนรอเวลา แล้วนิ่งพักนิ่งค่ะ นิ่งๆ อยู่กับเสียงเพลง อยู่กับธรรมชาติ ความสมถะ ไม่ควร ยึดติดหรือหวือหวาไปกับสิ่ง นี่ค่ะ ของโลกของสังคม ที่ เรา อยู่นี่แหละค่ะ ให้เราอยู่แบบสมถะเรียบง่าย ไม่ยึดติดกับสิ่งต่างๆ กับโลกภายนอก กับโลก กับความเป็นไปของโลกนี่ค่ะ ให้เราอยู่แบบสมถะ นิ่งๆก่อน ยังไงก็สำเร็จ มีผู้คนช่วยเหลือเพียงแต่ต้องอดทนหนักเหนื่อย รอเวลาค่ะ ช้าๆแต่จะมั่นคง สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่านี่ค่ะ สำเร็จช้าๆแต่มั่นคง แล้วตัวคุณเองก็ ความร่มเย็นมาสู่คนรอบข้าง มีความริเริ่มคิดค้น ค้นพบ ค้นคว้าสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิต ต้องรอเวลา อดทนสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ความร่มเย็น เป็นคนเฉลียวฉลาดค่ะ เพียงแต่มันจะคิดจะทำอะไรมันต้องติดขัดขรุขระ ปัญหาก่อนค่ะ เหน็ดเหนื่อยก่อน ต่อสู้ก่อน หลังจากเสร็จสิ้น ในสิ่งนั้นแล้ว ทั้งการงาน การเงิน สิ่งที่ความรักและสิ่งต่างๆ ที่เรารอคอยที่เรา จะประสบผลสำเร็จค่ะ แล้วก็มั่นคง ผู้คนช่วยเหลือ ค่ะ ขอให้คนเกิดเดือนกันยายนพบแต่สิ่งดีๆ มีความสุข สุขสมหวัง ประสบผลสำเร็จค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ